เขาบอกว่าที่เกาสงเก้งรุกเยอะมาก บอกว่าใครที่แบบมาเกาสงเป็นครั้งแรกก็ตาม plan เราได้เลยนะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดใครกินแล้วไม่อร่อยเนี่ยก็อย่าลืมไปแหกที่เพจบอกกระซิบนะ <laughs> เขาก็บอกว่านี้เป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในจังหวัดเกาสงของไต้หวันนะครับ Do you have a feels like we are in New York?
Saran in Taiwan.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสารันอินไต้หวันนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ใน เอ็ม อาร์ ที ที่เกาสงสารันอินเกาสง <laughs> เปลี่ยนจากสารันอินไต้หวันเป็นสารันอินเกาสงแทน เกาสงเนี่ยมันก็คือจังหวัดในภาคใต้ของไต้หวัน ซึ่งก็นั่งรถจากไทเปมาประมาณ ห้า ชั่วโมงกว่า ถ้าเกิดรถไม่ติด แล้วก็ค่ารถถูกกว่ารถเกาเถี่ยหรือว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูง เราก็เลยหาทางที่ถูกที่สุดมาเพื่อที่จะมาที่เกาสงตรงนี้ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ รถที่เราขึ้นเนี่ยชื่อรถว่าอโลฮาซึ่งก็สามารถแบบจองตั๋วในเน็ตได้เลย ค่ารถจริงๆก็น่าจะประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ บาท แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดเป็นนักเรียนเนี่ยก็จะเหลือประมาณ หกร้อย กว่าบาท ลดไป หกสิบเจ็ดสิบ บาทมั้ง แต่มีคนบอกว่าถ้าเกิดนั่งเกาเถี่ยมาเนี่ย ถ้าเกิดไม่ใช่เทศกาลหรือว่าวันหยุดเนี่ย จะได้ส่วนลดจาก พันสามร้อย เหลือประมาณ เจ็ดร้อยสามสิบ ถูกมาก พี่แบงค์เกาเถี่ยนั่งกี่ชั่วโมงนะ แต่ถ้านั่งเกาเถี่ยเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางแค่ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง แล้วก็ตอนนี้เรากำลังเดินมาที่สถานีรถไฟฟ้าที่ยอดฮิตที่สุดของไต้หวัน ชื่อสถานีว่าเหมยลี่เต่าหรือว่า Formosa Boulevard Station ซึ่งแบบจะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญที่คนที่มา เอ้ยตรงนี้สวยว่ะ หรือจะเราจะเริ่มเปิดคลิปใหม่ตรงนี้ดี <laughs> ก็คือสถานีเนี่ยครับ ถ้าคนที่จะมาเกาสงเนี่ยน่าจะต้องเคยเห็นรูปนี้ ซึ่งวันนี้เราก็ได้มาถึงแล้วจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าของจริงมันอลังการแค่ไหน เพราะคนไต้หวันบอกว่าสวยมาก แต่เวลาคนไต้หวันบอกว่าสวยอะต้องหารนะ ประมาณไม่หารสองก็หารสามอะ เพราะว่ามันแบบแอบเล็กอะไรเงี้ย
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう
อันนี้คือปังมากเลยอะ
戻れなくたって忘れない
เหมือนแบบเป็นแบบกระจกสีปะ สวยมากอะ ใหญ่อยู่นะ เนี่ย
でも気持ちを
เวอร์ปะ อุ้ย เสียงกล้องด้วยอะ เสียงกล้องแบบกล้องมากอะ <laughs> ทุกคนเหมือนแบบเล่นหนังผีเลยอะ แต่มันใหญ่มากเลยนะ ไปดูรอบๆกันเขาเขียนว่าอะไร เอาความจริงคือเราดูไม่ออกว่ามันเป็นรูปเกี่ยวกับอะไร แต่ว่า เออ สวยดีนะ อันนี้คือเป็นแบบสถานีรถไฟของเขา เขาก็บอกว่าอันนี้เป็นสถานีรถไฟที่สวยที่สุดในจังหวัดเกาสงของไต้หวันนะครับ เอาจริงเราว่ามันก็แอบสวยกว่าไทเปนะ เพราะมันมีแบบเนี้ย มีใครเคยมาที่นี่แล้วบ้างครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอีกครั้งนึงที่มาแบบไม่มี plan อีกแล้ว บอกว่าใครที่แบบมาเกาสงเป็นครั้งแรกก็ตาม plan เราได้เลยนะ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามาเหมือนกันที่แบบไม่รู้อะไรเลย หนึ่งเลยนะครับ ก็ต้องไปที่สถานีอันเมื่อกี้นี้เราพาไปก่อนก็คือ Formosa Boulevard Station หรือว่าเหมยลี่เต่า เหมยลี่มันแปลว่าสวยงาม ส่วนเต่าเนี่ยแปลว่าเกาะ ก็คือเกาะ beautiful หรือว่าเกาะของความสวยงามเท่านั้น อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้สำหรับมาในเกาสงนะครับ ก็คือต้องมากินเบอร์เกอร์ร้านตันตัน ตันตันเบอร์เกอร์ เพราะเขาบอกว่าเป็นร้านที่มีเฉพาะในภาคใต้ของไต้หวันเท่านั้น ก็นั่งรถ เอ็ม อาร์ ที มาที่สถานีนะครับ ซีจือวาน โอ้โหแบบว่าสิวนี้มันขึ้นกำลังจะผุดแล้วข้างในเป็นไตแล้วอ่ะ อันนี้ไปฉีดสิวมาแต่ยังไม่แห้งเลย ไปดูเมนูของร้านตันตันเบอร์เกอร์ในร้านกันครับ
两个九号，一个五号。
บอกว่าจะสั่งเบอร์เก้าสองอันแล้วก็เบอร์ห้าหนึ่งอัน เมื่อกี้ที่เราโอ้โหน่าเฮียมาก <laughs> เมื่อกี้ที่เราสั่งเบอร์สี่กับเบอร์เก้าไปนะครับ ก็คือเบอร์เก้ามันทำไมนะพี่แบงค์รอดูดีกว่า <laughs> รอดูดีกว่า วันนี้นะครับ เราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามีแอดมินเพจดัง ก็คือเพจเรารักประยุทธ์ <laughs> ให้แบงค์แนะนำเพจหน่อย ให้แบงค์ฝากเพจหน่อย
สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม Saran in Taiwan ด้วยนะครับ
เพจโบกซิสเพจความงามอันดับหนึ่งของไต้หวัน <laughs> แต่ว่าต้องมากินเลยใช่ไหมมาที่นี่คือห้ามพลาดหรอ เดี๋ยวโดนด่านะ แต่ที่แบงค์บอกว่าถ้าถ้าไม่อร่อยให้มาถล่มเพจบอกซิสได้เลย ให้มาแหกได้เลย ขึ้นรถทัวร์ว้า
Unboxing นะครับตันๆนะครับ
วอันนี้คืออะไรพี่แบงค์
อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ก็น่าจะเป็นท่านเปานะครับ
อันนี้นะครับก็คือเป็นเมนูทั้งหมดที่เราซื้อมาความพิเศษของมันก็คือกินเบอร์เกอร์กับบะหมี่อาจง อร่อยไหมพี่แบงค์
อร่อยครับ
<laughs> เอาชื่อมา อ๋อที่บอกว่าร้านนี้ที่ต้องมากินเพราะว่ามีความแปลกของมันก็คือเขากินเบอร์เกอร์กับบะหมี่อาจงบะหมี่อาจงก็คือ
ไม่ไม่แล้วแต่
แล้วแต่อะไร
มันแล้วแต่ คือจะกิน
เดี๋ยวกูพูดผิด <laughs> พี่แบงค์บอกว่ามันเหมือนกับ feel feel แบบเป็นแมคโดนัลล์ของไต้หวัน
เอาไม่ก้อนสิ
แล้วก็ความพิเศษของมันก็คือเขาจะกินแมคโดนัลล์กับตัวเมี่ยนเชียนหรือว่าบะหมี่อาจง นี่น่าจะเป็นความแปลกของร้านตันตันเบอร์เกอร์นะครับเป็นเบอร์เกอร์ของตันตันแล้วก็เป็นบะหมี่อาจง
不要来
ชุดนี้ทั้งหมด เก้าสิบเก้า บาท ราคาดีมาก เขาบอกว่าต้องกินคู่กันระหว่างเบอร์เกอร์กับบะหมี่อาจง ก็เป็นแบบมิติแปลกๆ แต่ก็อร่อยดีนะ ไก่มันกรอบด้วย แล้วก็บะหมี่ก็ดีอ่ะ ถ้าเกิดใครที่มาเกาสงหรือว่าภาคใต้ก็อย่าพลาดร้านนี้เลยกันชื่อร้านว่าตันตันเบอร์เกอร์ มีที่เกาสงมีที่ไทหนาน เขาบอกว่าเคยเจอแค่สองที่นี้ แต่ไทเปไม่มีแน่นอน ไทเปไม่โย แต่ว่าถ้าเกิดใครกินแล้วไม่อร่อยเนี่ย ก็อย่าลืมไปแหกที่เพจบอกกระซิบนะ <laughs>
มีอะไรให้แหกครับ
กินเบอร์เกอร์เข้าไปคำแรก แล้วกินตาม แปลกแปลกแปลก ตอนนี้นะครับเรากำลังกลับมาถ่ายรูปที่สถานีฟอร์โมซาบูเลวาร์ด station อีกรอบหนึ่งว่าตอนแรกที่ถ่ายไปหน้ามันเหี้ย <laughs> พี่แบงค์ไม่ได้ถ่ายเหี้ยนะ คือหน้าแบบเหี้ยเอง <laughs> ชอบอยู่นะสถานีมันมีความแบบเก๋ๆแบบเวอร์เวอร์แบบเหมยลี่เต่าเกาะแห่งความเทยเกาะแห่งความสวยงามอะไรเงี้ย ว้าว สถานีนี้ก็อลังการสวยที่สุดเหมือนที่ไหนพี่แบงค์
Paris
สถานีมันเวอร์เหมือนกันนะครับ เป็นแบบบันไดเกาะเอ้ยเป็นกำแพงอะไรนะอะไรเพดานเกาะแก้วพิสดาร
我们刚刚从那边走过来。
เดี๋ยวเรากลับไปเช็คอินที่โรงแรมก่อนครับ อ๋อ เดี๋ยวพาไปดูที่โรงแรมด้วย จะบอกว่าตอนนี้เราก็ถึงโรงแรมแล้วนะครับ ชื่อโรงแรมว่าอาฮิรุยะ <laughs> 你可以讲这个饭店名字吗？阿ฮิรุยะ
阿瑞路亚。
<laughs> 不是是阿ฮิรุยะ ไปดูกัน นี่ครับโรงแรมอาฮิรุยะถึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะเช็คอินกันก่อน อันนี้นะครับก็เป็นแบบในโรงแรมเราว่าโรงแรมนี้โอเคเลยนะ แบบเราว่าดีเลยอะเข้ามาอันนี้ก็จะเป็นห้องแบบที่ทุกคนเลือกไว้อะไรเงี้ย ราคาเนี่ยจอบจองมากับเว็บ Booking ถ้าเรามาสี่คนเนี่ยเราก็เหมาห้องไปเลยก็ได้ ตกคืนละหัวละประมาณ ห้าร้อยกว่าบาทเกือบหกร้อย แล้วมันก็อยู่แบบใกล้กับตัวสถานีรถไฟฟ้าเลย แต่อาจจะไม่ได้ใกล้เท่ากับโรงแรมที่พี่แบงค์อยู่ พี่แบงค์อยู่โรงแรม Light Hostel แต่ว่าอันนั้นถ้าเกิดจองทันก็น่าจะดีเหมือนกัน เพราะว่ามันเดินลง เอ็ม อาร์ ที ได้เลย แต่จอบอยู่อาฮิรุยะก็เดินไม่ไกลมาก ประมาณแบบเดินประมาณ สามนาทีก็น่าถึง เอ็ม อาร์ ที แล้วก็ไว้เป็นอีกตัวเลือกนึงถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะจองโรงแรมไหนดี เพราะว่าอีกอย่างนึงคือสถานี Formosa Boulevard Station นะครับ มันเป็นแบบ interchange station ที่แบบสามารถไปสถานีไหนก็ได้ และเดี๋ยวเราจะเข้าไปอาบน้ำเปลี่ยนชุด แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปที่ชายหาดชื่อจินซันเซ็ตเดี๋ยวจะไปเจอลูกพี่ลูกน้องของเรากันชื่อน้องซัน นี่ครับเป็นห้องของพวกเรา ไปครับเราพร้อมแล้ว จะบอกว่าเมื่อกี้ทำทุกอย่างเสร็จภายในประมาณแบบ เจ็ด นาที <laughs> โห อันนี้คือทุกคนอันนี้มันเป็นรอยสิวที่เราไปฉีดสิวมาแล้วนะ ส่วนอันข้างล่างเนี่ยคือสิวเม็ดใหม่เห็นปะมันเป็นสิวแบบเหมือนสิวประจำเดือนจริงๆอ่ะ คือสิวแบบรอบเดือนมาครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เกาสงคือเป็นอะไรที่แบบร้อนมาก เพิ่งอาบน้ำเสร็จคือเหงื่อออกเต็มหลังแล้วนะตอนเนี้ย เอ้ยร้อนชิบหายเลยเหี้ย เขาบอกว่าที่เกาสงเก้งรุกเยอะมาก พี่แบงค์คนเกาสงนี่เก้งรุกเยอะจริงปะ
ไม่รู้ครับ
เก้งรุกเยอะจริงไหม
ไม่รู้ผมเป็นชายแท้ครับ
อย่าให้กูพูดนะ รอบตัวถ้า on app ก็จะเจอแต่เก้งรุกทั้งหมด เก้งรับหาน้อย
ที่นัดบอกมาใช่ไหม
เมื่อกี้คือมีคนมาถามทางพี่แบงค์แล้วพี่แบงค์ก็ส่งไปไหนไม่รู้
กูก็จะบอกบอกมาขึ้นสะพานเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย cross the bridge
ขอโทษคนนั้นด้วยนะครับ แต่ความจริงนางรู้นะ
นี่ดูข้างหลัง cross the bridge
โอเค
bridge
เขาบอกว่าอยากเดินมาดู beach เฉยๆ ซึ่งทุกที่ถ้าเดินมาจนสุดริมหาดมันก็น่าจะเป็นแบบ feel แบบเห็นทะเลทั้งหมดแหละ
ไม่ก็คือกูอยากให้เขาอะขึ้นไปบนเขาเพราะขึ้นไปบนเขามันจะเห็นทะเล
มันสวยกว่า อ๋อ แถวนี้มันมีมหาวิทยาลัย
นี่ไงขึ้นไปบนเขา
เดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้ให้พี่นัทมาเล่าต่อว่าเขาลูกนี้มีอะไร เรากำลังจะเป็นแบบ one day trip ที่ไปแบบหลายที่มาก เพราะนี่กำลังจะข้ามเรือไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ชายหาด แต่เอา feel เฉยๆ เข้าใจไหมปล่อย feel หวานๆ ขอคนจริงใจไม่เล่น เฮ้ยเรือมันจะออกแล้ว ค่อยจบเลย อันนี้นะครับเป็นเวลาที่เรือออกก็ cap ไว้ได้นะครับปิ๊งแล้วเราก็กำลังจะไปขึ้นเรือกันครับจะทันไหมจะทันไหมจะทันไหมเรือจะออกแล้วทุกคน นี่ครับ เรากำลังจะไปขึ้นเรือแล้ว แทบจะเป็นคนสุดท้ายของเรือก่อนเรือจะออกแล้วครับ เรือมันก็จะเป็นเรือข้ามฟากอย่างเงี้ย
ไป
前面是那边。
ตอนนี้เรากำลังขึ้นเรือข้ามไปฝั่งที่พระอาทิตย์ตกดินนะครับ แต่ว่าเราก็มาดูจุดที่เราจะมาดูพลุวันพรุ่งนี้กันก่อน เพื่อนที่บอกว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่ได้อลังการมากนะ แต่ว่าปีนี้ที่เกาสงอะเขาจะจุดแบบอลังการมาก เขาบอกว่าทั้งแม่น้ำเนี้ยน่าจะจุดพลุทั้งหมดเลย เพราะว่าแบบมันน่าจะต้องสวยมากๆ เดี๋ยวรอดูกันเพราะว่าคืนวันอาทิตย์ก็คืออีก สอง คืนต่อจากนี้ถึงจะจุดพลุ Do you have a feels like we are in New York and we are taking a boat to the that Statue of the Liberty?
No, not New York.
<laughs> It's not New York. It's like เกาสงอ่ะ ถึงแล้วฝั่งชายหาดเดี๋ยวเราจะเดินทะลุไปฝั่งนู้นไปชายหาดกัน ถึงแล้วนะคะเป็นแบบชายหาดมันอ่านว่าอะไรพี่แบงค์ชีจินเหรอชีจินชีจินไหเปียน เราอยู่กันที่ชีจินไหเปียนนะครับ feel มันก็เป็นเหมือนพัทยาที่มีหาดสีดำแต่ว่าเรากำลังจะไปที่ร้านร้านหนึ่ง ซึ่งน้องบอกว่าเป็นร้านเดียวที่เป็นคาเฟ่ริมทะเลแบบเหยียบทะเลได้เบบี้ชิบะ แล้วเราก็เจอดาราไทยท่านหนึ่งครับ <laughs> อยู่ชื่อน้องมด มดเรียนอยู่ที่ไหนนะ
เรียนอยู่อีโซ
ใช่เรียนอยู่อีโซอีโซเป็นอีกหนึ่งมหาลัยที่อยู่ในเกาสงก็เพราะว่าอีโฉก็มีคนไทยมาเรียนเยอะเหมือนกัน ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอีโฉนะครับก็คอมเมนต์มาบอกหน่อย เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ดาราน้องมดกัน จะบอกว่าที่ร้านไวบ์โคตรดี ดีมาก ได้โต๊ะแบบมุมสุด โห โต๊ะอย่างดีอ่ะ เจ๋งว่ะ เป็นลูกเจ้าของร้านปะครับเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ครับเราก็อยู่กันที่คาเฟ่ริมทะเล
อยู่เรากันอยู่ที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ
<laughs> อยู่ที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นะครับ <laughs> ไม่ใช่ อยู่ที่ชีจินซันเซชทิ้ง location ไปตรงนี้ปลิงก็คิดว่าคนที่จะมาที่นี่แล้วดูพระอาทิตย์ตกดินได้ มาถึงที่นี่สักประมาณห้าโมงกำลังดี แล้วก็นั่งชิลเรื่อยๆ แต่ถ้าเกิดใครจะมาเล่นทะเลเนี่ยจะว่ามามาประมาณบ่ายสามแล้วก็ห้าโมงก็นั่งชิลแล้วก็ค่อยขึ้นเรือกลับบ้าน ซึ่งมันง่ายมากทุกอย่างแค่นั่งเรือมาเดินมาประมาณ สิบ นาทีถึงที่นี่เลยอ๋อแล้วก็มีเช่าเซิร์ฟด้วย แต่ว่าไม่รู้ราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่ นายกเกาสงเล่าให้ฟังครับ
ก็ beach ตรงนี้ beach เขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ๋อที่สีจีน beach ตรงนี้ใช่ไหมเขาจะชอบจัดพวกงาน festival ปาร์ตี้แบบมีคนมาเปิดเพลงดี
ปาร์ตี้เซ็กเหรอ มัวเซ็กเหรอ
ก็พูดบ้า
ไม่ได้เฮียอะไรเลยครับ
ปกติ
ครับครับเครื่องดื่มน้ำอรรถรส คืออะไรนะพี่แบงค์
เยี่ยวกูเองเยี่ยวกูเองเลย
แบงค์ อะไรจะดีไปกว่าเบียร์เย็นกับลมแรงๆ ยังไงนะยังไงนะยังไงนะเร็วยังไงยังไงนะพูดหน่อยพูดอีกรอบพูดอีกรอบ
ไม่เอาพี่ไม่เอา พูด ก็อยากให้ฝากติดตามเพจเลยนะสลานไขวานใช่ข้อมูลครบ
สารันอินไต้หวันเลยครับตอนนี้ อีพีนี้เป็นสารันกินเกาฉวงครับ
ใช่
ยังไงนะ
ข้อมูลครบพูดเข้าใจคลิปสั้นๆ ไม่เสียเวลา very good
เลี้ยงเบียร์ร้อยหนึ่งได้ขนาดนี้เลย เลี้ยงอีกคราว
very good
อันนี้คือจุดประสงค์หลักที่เรามาเกาสงวันนี้นะครับ ก็คือมาเจอน้องซัน น้องซันเป็นลูกพี่ลูกน้องเรียนอยู่ที่ไหนครับ
一手ครับ
โอเค เหมือนที่จอบอกไปต้องคิดว่าน่าจะมีคนไทยที่มาอีโฉเยอะ แล้วก็คนที่วางแผนจะมาเรียนต่อที่อีโฉ ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องอีโฉลึกกว่านี้ ฝากคอมเมนต์มาหน่อย เพราะว่าก็อยากจะเล่าเรื่องมหาลัยที่อีโฉเหมือนกัน เป็นมหาลัยที่แบบคนทักมาถามเยอะมากว่า
เดี๋ยวเม้นตอบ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 
อี อี คนที่ทักคนทักมาถามเยอะมากว่าอีโฉเป็นไงบ้างก็ใครสนใจมหาวิทยาลัยนี้ก็ทักมาบอกกันหน่อยนะครับโอเคไปตอนนี้เป็นสไลด์เกาสงครับแต่คิดว่าหลังจากกินเบียร์เสร็จก็น่าจะกลับที่โรงแรมแล้วแล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะไปเล่นทะเลต่อก็เดี๋ยวดูกันที่คลิปได้ครับว่าจะไปที่ไหนในเกาสงเดี๋ยวไปก่อนบ๊ายบายเดี๋ยวจะไป enjoy แล้วครับบ๊ายบายเจอคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ subscribe ช่องเพจสไลด์ไต้หวันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าจะไปไหน บ๊ายบาย
ข้างหน้าคือคนล้านไต้หวันนะครับเย้
อยากให้คนที่ดูวิดีโอที่ทุกคนรู้ตัวตนพี่
กูจริงๆกูเป็นคนดีจริงๆกูเป็นคนดีบอส
คนละเรื่องเลย